สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไผ่ ที่รักไผ่แปลกไผ่สวยงามทั้งหลายนะครับ วันนี้ปู่พามาดูผลงานของย่านะครับ ที่ตอนไผ่ ไผ่สีสุกลายทองนะครับไผ่กลายพันธุ์ ต้นนี้นะครับปลูกปลูกไว้ได้ สองปีนะครับ สองปีที่ให้เทวดาเลี้ยง ก็ สวยงามพอสมควรนะครับ ความโตพอใช้ได้ ไม่ถึงกับดี เพราะ พื้นที่ของปู่ แรงมากครับแรงและ มัน
ที่สูง
เป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีปุ๋ยนะครับ ปู่อาศัยทำมาหากินมา น่าจะ สามสิบกว่าปี เจ้าของเก่าก็น่าจะ สามสิบกว่าปีรวมๆแล้วน่าจะหกสิบปีแล้วนะครับที่แปลงนี้ ก็เลยขาด ความงดงามสักหน่อย แต่ก็ใช้ได้นะครับ มีรากแล้วนะครับ ราก รากที่ย่าตอนไว้นะครับ ท่านที่จองไว้ก็คงจะสมหวังนะครับ ตัวนี้ปู่ จะตัดชำน่าจะ วันนี้จะลองตัดไปสักหน่อยนะครับ ลองดูว่า จะ ดีหรือไม่ดีประการใดนะครับ ครับเพื่อนๆ ให้รับชมกันแค่นี้นะครับย่าถ่ายรอบๆบริเวณหน่อยครับ ให้ดูความแห้งแล้ง ย่าถ่ายใกล้ๆลำหน่อยอันนี้สีขาว มีสีขาวสีเหลืองนะครับ ปนๆกันไปนะครับ แต่ใบ ต้องตัดครับต้องตัดถึงจะเห็นสีขาวนะครับใบครับ ครับให้รับชมกันแค่นี้นะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ